สวัสดีจ้าระวี ติ๊กรักบ้านเกิดทักทายระวี ลำปาง ลำปางท่วม วังเหนือแต่บ่หนัก ท่วมทุกปีหรือเปล่าละวี ทางวังเหนือ ขอบคุณนะคะ ติ๊กรักบ้านเกิด วันนี้กรุงเทพมีแดด กรุงเทพมีแดด แต่ว่าอีสานนี่สงสัยจะครึ้มๆทั่วอีสานเลยล่ะค่ะ เพราะว่ามองไปบนท้องฟ้านี่ทั่วเลย บรรยากาศเดียวกันเลยค่ะ บรรยากาศเดียวกัน เหมือนกันไปทั่วเลย สงสัยจะทั่วอีสานเลย เมื่อเช้านี่6 โมงเช้านี่ฝนตกอย่างแรงเลย คุณติ๊กรักบ้านเกิดสวัสดีครับ คุณน่านนครทักทายคุณติ๊กนะคะ ขอบคุณมากจ้า อากาศก็เย็นๆสบายฝนตกดีที่ไม่มีลม ไม่มีลมเลยค่ะ ไม่มีลม อีสานเขาเรียกว่า ตกงาม จอดทานข้าวก่อนด้วยครับ จ้าคุณน่านตามสบายนะคะป้าลมจะยาวคิดว่าจะยาวค่ะ ลองดู ใครมีธุระใครมี อะไรก็ตามสบายนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายค่ะ ให้กำลังใจก็ดีใจแล้วค่ะ ขอบคุณ5คนดูนะคะ ขอบคุณนะคะระวี ขอบคุณติ๊กรักบ้านเกิด ขอบคุณคุณน่าน ขอบคุณปุ้มปุ้ยนะคะ ถ้าฝนมาหนักฝนมาแรงก็จะใช้วิธีพิมพ์ทักทาย แต่นี่คิดว่าน่าจะได้ยินอยู่บ้างเล็กน้อย ไม่มีลมค่ะไม่มีลมฝนตกแต่ไม่มีลม ทั้งอีสานบ้านเฮานี่เพิ่นเอิ้นว่าฝนตกงามงาม ขอบคุณค่ะติ๊กรักบ้านเกิด วิวสวยเป็นสนามหญ้าค่ะ เป็นสนามหญ้าพ่อบ้านชอบสนามหญ้า อีกหน่อยถ้าฝนหยุดนี่ จะมีนกค่ะ จะมีนกมาหากินไส้เดือน ไส้เดือนจะหนีน้ำขึ้นมาบนพื้น จะมีนกเต็มเลยมาหากินไส้เดือน พิกัดอยู่ที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ อำเภอวารินจ้ะอำเภอวารินจังหวัดอุบลราชธานี ปีนี้อุบลน้ำยังไม่ท่วมนะคะริมน้ำมูลที่เคยท่วมทุกปียังไม่ขึ้น ยังไม่มีน้ำขึ้นน้ำท่วมยังไม่มี นอกจากว่าจะมีน้ำไหลบ่ามาจากทางเหนือทาง อีสานเหนือต้องรอดูค่ะต้องรอดู แต่ว่าทุกครัวเรือนก็ ขอบคุณจ้า ขอบคุณคุณติ๊กรักบ้านเกิดจ้า ล้างถ้วยล้างชามเนาะเช้าเช้าก็ทานข้าวเที่ยง ทานข้าวเช้ากัน ขอบคุณมากจ้า ขอบคุณกำลังใจนะคะ ป้าดมก็เพิ่งทานข้าวเพิ่งเสร็จ วันนี้ข้าวเช้าอ่อมกบจ้าอ่อมกบ อ่อมกบใส่บวบ ใส่ผักชีลาวใส่ผักชีตู แซ่บ วันนี้อาหารเช้าแซ่บอาหารเช้าแซ่บแซ่บ ขอบคุณจ้า ขอบคุณ ห้าคนดูขอบคุณ6คนดูนะคะที่เข้ามาทักทาย ให้กำลังใจบ้านพยุงวงษ์ค่ะขอบคุณมากๆฝนตกค่ะแต่ไม่มีลม อากาศเย็นสบาย